ตอนที่279วัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อน คราวนี้กว่าจะได้ใช้ข้ออ้างออกมาฉลองวันคล้ายวันเกิดให้เจียงโม่หานไม่ใช่เรื่องง่าย ในที่สุดเขาก็ได้ออกมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายอารมณ์สักทีเพิ่งเดินเข้าประตูบ้านตระกูลหลินมาก็ได้กลิ่นหอมหวนของเค้กและยังมีกลิ่นหอมเข้มข้นของหมูหันอีกด้วยเผิงหยูเหยียนรู้สึกว่าประสาทสัมผัสทั้งหมดในร่างกายตื่นตัวขึ้นมาทันทีนี่ต่างหากถึงจะเป็นสวรรค์บนดินที่เขาโหยหามาโดยตลอด หลินจือเหยียนช่วยว่าที่พี่เขยต้อนรับสหายพวกเมิ่งจิ่งหงเดินตามหลังเข้ามาในห้องซึ่งโต๊ะริมหน้าต่างเต็มไปด้วยบทความที่เขาเอาเขียนไว้ด้านบนยังมีคำชี้แนะและคำวิพากษ์วิจารณ์ของเจียงโม่หานเขียนกำกับไว้ด้วย หลังขออนุญาตหลินจือเหยียนแล้วหลิวจงเทียนก็หยิบมาอ่านอย่างละเอียดพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงตกใจศิษย์น้องหลินเจ้าก้าวหน้ามากเมื่ออ่านคำชี้แนะและคำวิพากษ์วิจารณ์ของเจียงโม่หานแล้วเขาก็คิดว่าข้างกายมีคนชี้แนะเช่นนี้อยู่ไม่ก้าวหน้าสิถึงจะแปลก พอเผิงหยูเหยียนได้ยินเช่นนั้นก็รับบทความมาจากมือหลินจือเหยียนแล้วอ่านไปพลางพยักหน้าไปด้วย ทันใดนั้นก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจหลินจือเหยียนก้าวหน้าได้ถึงเพียงนี้ด้วยเวลาสั้นๆเพียง2 เดือนถ้าเขามาที่นี่แล้วศึกษากับศิษย์น้องเจียงก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วหรือ หอคอยใกล้น้ำได้หมายจันก่อนเขาเองก็จะสามารถเห็นหน้าคู่มั่นบ่อยๆและได้กินอาหารกับขนมฝีมือนางด้วยเพื่อของกินแล้วเขาก็สู้สุดชีวิตเช่นกัน กลิ่นหอมชวนหิวเริ่มอบอวลขึ้นเรื่อยๆทำให้บัณฑิตไม่กี่คนในห้องชะโงกหน้ามองออกไปด้านนอกหลินจือเหยียนจึงแนะนำอาหารหลักในวันนี้คือหมูหันเพื่อทำอาหารจานนี้แล้วพี่รองเตรียมถ่านจากต้นผลไม้ตั้งแต่เมื่อวานหมูหันที่ย่างด้วยถ่านนี้จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ถ้อยคำของหลินจือเหยียนอยากเผยให้รู้ว่าวันนี้พวกเจ้ามีลาภปากแล้วตั้งแต่พี่รองสอนพี่ใหญ่ทำอาหารนางก็เข้าครัวทำเองน้อยมาก แต่ก็เป็นเพราะพี่รองงานยุ่งเกินไปด้วย ระหว่างสนทนากันอาหารด้านนอกก็ถูกจัดเตรียมเสร็จหมดแล้วหลินจือเหยียนจึงเชิญทั้ง3คนมาร่วมโต๊ะอาหาร เดิมทีเค้กวันเกิดจะถูกเก็บไว้ตอนกลางคืนเพราะจุดเทียนตอนกลางคืนย่อมสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้นอีกหน่อยทว่าสหายทั้ง3ของบัณฑิตน้อยเดินทางมาไกลและต้องกลับในช่วงบ่ายหลินเว่ยเว่ยจึงยกเค้ก3ชั้นออกมา นี่คืออะไรพวกเผิงหยูเหยียนรู้สึกเหมือนตนเป็นเด็กบ้านนอกเข้าเมืองหลวงแต่ละคนต่างอ้าปากตาค้างมองเค้ก3ชั้นที่มีสีสันเด่นสะดุดตารอบข้างรายล้อมไปด้วยบุปผางดงามยิ่งกว่าสิ่งใดและปล่อยแสงเปล่งประกายชวนชิมออกมา เจ้าหนูน้อยอธิบายให้พวกเขาฟังนี่คือเค้กวันเกิดดอกไม้เหล่านี้ล้วนทำมาจากครีมทั้งดูดีและอร่อย เจ้านี่กินได้จริงหรือนี่มันสวยเกินไปหน่อยราวกับดอกไม้จริงไม่ผิดเพี้ยนแล้วจะให้กล้าทำลายความงดงามดั่งฤดูใบไม้ผลิได้อย่างไร สุขสันต์วันเกิดบัณฑิตน้อยคำเรียกนี้แค่มองก็รู้ว่าคู่มั่นศิษย์น้องเจียงเป็นคนทำให้เขากับมือว้าวช่างเป็นของขวัญที่พิเศษยิ่งนักหาจากที่ใดบนโลกไม่ได้แล้วกระมังมีเพียงชิ้นเดียวถึงจะล้ำค่าที่สุด หลินเว่ยเว่ยยังเตรียมเทียนสีไว้อีกหนึ่งชุดเนื้อของเทียนเนียนละเอียดด้านล่างยังมีกระดาษน้ำมันหนึ่งชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาเทียนหยดไปบนหน้าเค้กจากนั้นนางก็เริ่มจุดเทียน15เล่มอาญาบัณฑิตน้อยเพิ่งเป็นเด็กอายุ15ปีชาติก่อนนางอายุตั้ง22ปีเข้าไปแล้วเรียกว่าวัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อนหรือไม่ใช่ยังไม่ได้กินย่อมไม่ถือว่าผิดกฎหมาย มาร้องเพลงอวยพรวันเกิดพร้อมกันเพื่ออวยพรให้เจ้าของวันเกิดสุขสันต์วันเกิดตอนแรกเริ่มยังมีหลินเว่ยเว่ยคนเดียวที่ร้องทว่าต่อจากนั้นเจ้าหนูน้อยก็เข้าร่วมอย่างรวดเร็วแล้วท่วงทำนองที่แสนเรียบง่ายและงดงามนี้ก็เปล่งออกมาจากปากของทุกคนบรรยากาศของงานฉลองวันคล้ายวันเกิดจึงเริ่มสนุกสนานขึ้นทันที บัณฑิตน้อยอธิษฐานสิขอพรในใจนะถ้ากล่าวออกมาแล้วมันจะไม่เป็นจริงหลินเว่ยเว่ยพนมมือไหว้แสดงท่าทางการอธิษฐานขอพร เจียงโม่หานมองท่าทางของนางที่แท้วันเกิดในโลกของพวกนางก็ฉลองกันเช่นนี้วันเกิดของเด็กน้อยอยู่ในเดือน12พอถึงเวลานั้นเขาเองก็ควรวางแผนจัดงานวันเกิดให้นางแบบเดียวกันนี้ดีหรือไม่ คิดอันใดอยู่รีบอธิษฐานแล้วเป่าเทียนสิหลินเว่ยเว่ยดึงแขนเสื้อเขาถ้ายังไม่เป่าอีกเทียนจะไม่เหลือแล้วนะ เจียงโม่หานเลียนแบบท่าทางของนางคือค่อยๆหลับตาลงเมื่อขอพรในใจแล้วเขาก็ลืมตาขึ้นมา จากนั้นก็เป่าเทียน หลินเว่ยเว่ยหัวเราะแล้วถามว่าบัณฑิตน้อยเจ้าอธิษฐานว่าอย่างไร เจ้าไม่ได้บอกว่าถ้ากล่าวออกมามันจะไม่เป็นจริงหรอกหรือเจียงโม่หานช่วยนางดึงเทียนออกจากหน้าเค้ก หลินเว่ยเว่ยตอบพร้อมรอยยิ้มไม่บอกข้าก็รู้น่าจะเป็นการสอบราบรื่นมีชื่อในกระดานคนในครอบครัวสุขภาพแข็งแรงถ้าใหญ่กว่านั้นหน่อยก็ฝนตกต้องตามฤดูกาลแผ่นดินสงบสุขราษฎรร่มเย็นพรของเจ้าต้องเป็นจริงแน่นอนตัดเค้กสิทุกคนกำลังรอฉลองอยู่ ตอนที่เจียงโม่หานหยิบมีดตัดเค้กขึ้นมาเขาก็มองไปที่ดอกไม้แล้วรู้สึกไม่อยากลงมีดสักเท่าไรหลินเว่ยเว่ยจึงจับมือเขาแล้วลงมีดตัดเค้กชิ้นแรก จากนั้นนางก็ยกมันให้นางเฟิงหน้าเฟิงลำบากเลี้ยงดูบัณฑิตน้อยมาตั้งแต่เด็กจนโตไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นเค้กชิ้นแรกต้องเป็นของคนสำคัญที่สุด นางเฟิงรับเค้กไว้แล้วฉีกยิ้มหน้าบานได้ถ้าเช่นนั้นเค้กชิ้นที่สองก็ต้องให้เสี่ยวไว้ใช่หรือไม่เนื่องจากคนที่จะอยู่กับเขาไปชั่วชีวิตคือคู่มั่นอย่างเจ้า สำหรับหลินเว่ยเว่ยแล้วนางเฟิงมีความรู้สึกซับซ้อนมาก ตอนแรกเริ่มนางรู้สึกซาบซึ้งใจเพราะตอนนั้นนางอาศัยงานปักผ้าเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่ถูกโรงปักผ้าตระกูลอูปฏิเสธหานเอ๋ยยังไม่รู้ว่าโดนใครตีศีรษะจนเลือดอาบมาอีก มันอาจส่งผลกระทบต่อการสอบจอหงวนในอนาคตตอนนั้นนางทั้งสิ้นหวังและสับสนมาก ในปีแห่งภัยแล้งเช่นนี้ผู้หญิงตัวคนเดียวเช่นนางนอกจากจะใช้งานปักผ้าหาเลี้ยงตนและบุตรชายแล้วจักยังทำสิ่งใดได้อีก แต่แล้วเด็กสาวผู้ที่ไม่เคยหุบยิ้มตรงหน้านี้ก็ช่วยดึงนางออกมาจากความสิ้นหวังและความสับสนร่วมมือทำผลไม้อบแห้งและแยมผลไม้ด้วยกันสาวน้อยมีความสามารถด้านการทำขนมทำเนื้อแผ่นและทำแยมจะทำผลไม้อบแห้งไม่เป็นได้อย่างไรการร่วมมือที่ว่านี้ก็เป็นเพียงข้ออ้างที่จะให้นางมีงานหาเลี้ยงชีพเท่านั้น นอกจากความรู้สึกตื้นตันแล้วสิ่งที่นางมีมากกว่านั้นคือความรักต่อเด็กคนนี้จิตใจดีเรียบง่ายจริงใจไม่เสแสร้งเสี่ยวเว่ยไม่ได้ชอบรูปโฉมของหานเอ๋อแล้วตามรังควานเขาหรือมีความคิดไม่ดีอันใด นอกจากนี้ยังไม่อาศัยบุญคุณที่มีต่อตระกูลเจียงมาเรียกร้องสิ่งใดที่มากเกินไปด้วย ความสนุกเพียงอย่างเดียวของสาวน้อยก็คือการหยอกล้อหานเอ๋อทำให้เขาหูแดงหน้าแดงโมโหเหมือนฟ้าผ่าแล้วนางก็จะหัวเราะอยู่ด้านข้างนิสัยที่ไม่ค่อยดีของหานเอ๋อก็ค่อยๆถูกขัดเกลาแล้วเปลี่ยนเป็นดีมากขึ้นเพราะเสี่ยวเว่ยทำให้หานเอ๋อผู้ชอบทำตัวโตกว่าวัยได้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเด็กหนุ่มอีกครั้งถ้าโมโหก็จะมีชีวิตชีวาอีกแบบเพราะเสี่ยวเว่ยแล้วชีวิตของพวกนางสองแม่ลูกจึงเริ่มมีความหวังขึ้นทุกขณะ นางเฟิงคิดว่าเด็กสองคนนี้เหมาะสมกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพราะฐานะแต่คือนิสัยเสี่ยวเว่ยประมาทหานเอ๋อละเอียดรอบคอบถ้าเสี่ยวเว่ยเป็นดั่งแสงตะวันที่ส่องประกายตลอดเวลาหานเอ๋อในอดีตที่เหมือนเอาหัวใจไปซ่อนไว้ใต้ธารน้ำแข็งก็รอให้แสงตะวันสาดส่องเสี่ยวเว่ยใจดีหานเอ๋อเย็นชาถ้าทั้งสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันก็จะลงตัวยิ่งนัก